มาดูบรรยากาศงานอสคชคอนสารครับ
อีที่
โอท็อปนววิถีบ้านฝายครับ มีน้ำมันมะพร้าวครับ
บ้านฝายดินสอค่ะ
ฝายดินสอ อันนี้ลายขีบป่ะ ลายขีบ นี่ก็เจ้าภาพครับ พวกนกกระทา ผักปลอดสารครับเนี่ย ข้าวหลามแม่บัตรครับ โอท็อปไทยคอนสารครับห้วยสนามทรายครับ มาดูครับ
นุ่มใส่ใจหรือว่าเด็ดปีกนางฟ้าทายาทนางฟ้า จ้ะแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
เกี่ยวปากหม้อครับ
จ้า
นี่ครับมาดูซุ้มนี้ครับอันนี้ซุ้มอะไรครับ
ค่ะ นี่เป็นร้านค้าของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ วันนี้เรามาจำหน่ายสินค้าหลายอย่าง ซึ่งทุกอย่างนี้ก็จะเป็น ผลงานของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจากทุกตำบลรวมตัวกันมา
ครับ
ออกจำร้านจำหน่ายสินค้า วันนี้มีน้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์หน่อไม้ส้ม ขนมแปรรูป
นม
นี่ไข่เค็ม
ไข่เค็มน้ำพริก
น้ำพริก หมูแคบหมูกระจก
<laughs>
แล้วก็กระเป๋า นี่ทั้งหมดนี่เป็น ผลงานของพวกเราผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอคอนสารจากทั้ง9ตำบล
พื้นที่ก็แบ่งจัดสรรให้เกษตรกร ได้ปลูก เป็นผักอินทรีย์ครับผักปลอดสาร เพื่อสร้างรายได้ให้ ครอบครัว ผักบุ้งครับ ผักสลัด คุณตาปลูกอะไรคุณตา นี่ก็ผักคะน้าครับปลูกในโรงเรือน อันนี้ก็ผักที่แพ็คเสร็จแล้วครับ เตรียมส่งตลาด นี่คุณยายทำให้ดูครับเป็นใส่มะละกอแล้วก็พริกเป็นสูตรของส้มตำครับนี่ทำให้ดู มาดูวิธีแพ็คครับใช้ กอกกล้วยครับ แพ็คอย่างสวยครับบรรจุภัณฑ์ มะนาว นี่มะเขือครับ ต้องชั่งไหมครับเนี่ย
ไม่ช่างค่ะ เฮ็ดโชว์
อันนี้ตัวแพงเลยเนี่ย อันนี้ก็ นี่ครับมะละกอฮอลแลนด์ครับ อันนี้แพ็คอย่างนี้เลยครับ แพ็คส่งห้างอย่างนี้ครับ
บ่จะส่งห้างส่งเป็นลูก
สวยครับ เป็นลูกอันนี้เป็นโชว์เฉยๆเป็นโชว์เฉย
เพิ่นอีไปเฮ็ดเอง อันนี้ทำโชว์ ส่งมา
นี่ครับแพ็คใส่แล้วครับ ที่นี่จะมี ห้างมารับซื้อไปขาย ตามห้างต่างๆครับ ตอนนี้ครับมาดูวิธีเข็นฝ้ายครับของไทยคอนสารครับ อันนี้ กำลังทดลองดูครับ
เตี๋ย
เออเอา
ทำท่าทำทางอ่ะ
ทำท่าทำทางเลย
มันจะหมดแล้วนะไอ้เปรี้ยวออกมาเนี่ย
นี่เราจะ
ก็บ่ดึงออกมา
ดูวัฒนากรคนเก่งของเรานะคะวันนี้ เมื่อกี้ทำมานั้นไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม มาอิ่ว
อันนี้มีความชำนาญการเป็นพิเศษค่ะ
ผู้ชำนาญการพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เริ่มแล้วครับตอนนี้
แม่ค่ะสีขาวธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
อิ่วฝ้ายเรียกว่าอิ่วฝ้ายภาษาไทยคอนสาร
เอาฝ้ายออกจากเม็ด
เรียกว่าเอาฝ้ายออกจากเม็ดครับ
อันนี้ดีดเอากันเลยครับ
ดีดอันนี้ดีดเพื่ออะไรอ่ะ
ดีดให้ฟู
ดีดให้ฟู
ฝ้ายสีฝ้าย
ดีดให้มันฟูครับให้ฝ้ายมันฟู
อันนี้หลาค่ะ เรียกหลา
คุณแม่ทำอะไรเนี่ย
แม่ตีล้อ
ตีหลอดตีให้เป็นหลอดอ๋อ
รอฝ้ายค่ะ
อันนี้เป็นเส้นแล้วครับนี่
อันนี้เส้นฝ้ายค่ะอันนี้เป็นเส้นแล้วค่ะเขาเรียกเปียฝ้ายค่ะ
เปียฝ้าย
เนี่ยเขาเรียกเปียฝ้าย ตามขั้นตอน มันจะเป็นผืนฝ้าย
ตะกร้าเชือกมัดฟางและกระเป๋าเชือกมัดฟางครับ ห้วยยางใหญ่ ตอนนี้ครับมาดูตะกร้าเชือก
มัดฟาง
มัดฟางครับ
ค่ะ จากบ้านห้วยยางใหญ่ค่ะ
ห้วยยางใหญ่
ค่ะตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้า ตอนนี้กำลังจะทำเป็นฉลุขอบตะกร้าค่ะ สินค้าของเราก็จะมีทั้งตะกร้าแล้วก็เป็นกระเป๋าถือเชือกมัดฟางนะคะตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นกระเป๋าถือ ค่ะ ก็จะ คู่กันค่ะ
นี่ครับ ยาย้อมผม สมุนไพร
100% ค่ะ
100% เส้น
คือกันจ้ะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ขั้นไว้ก่อนต้มน้ำให้ฮ้อนจ้ะแล้วก็มาผสมให้ประมาณ
น้ำพระไทยไล่มาบ่สิ้น
แล้วก็เอามาหมักผงแล้วก็เอาผ้าคลุมอาบน้ำหรือว่าพลาสติกบ้านเราก็ได้จ้ะคลุมไว้แล้วก็ผ้าห่ออีกทีนึง จาก1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง สีเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีออกแบบทอง
มุนมั่งสวยงามลำค้าข้อเชิญท่านมาเที่ยวเมืองคอนซาน มาแล้วมีสุขสำราญมาแล้วมีสุขสำราญเที่ยวเมืองคอนซานม่วนอกม่วนใจ
อยากได้แต่ว่าบ่มีปัญญาเอามือ
น่ารักค่ะขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะ 1 2 3ค่ะอีกภาพหนึ่งนะคะ1 2 3ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากดูดิ อันนี้เก็บได้หรือเปล่าคะ
นี่อันนี้ประมาณนี้เก็บได้ครับ
อันนี้เก็บได้เนาะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะ
ครับยัง
อันนี้เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าเห็ด
นี่นางรมดำครับ นางฟ้านี่จะเป็นดอกสีนี้ครับ ขาว
รับมาหรือปลูกทำเอง รับมาทำเองใช่ไหม
คนคอนซานบ่ว่าอยู่ใด
อืม
ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
นี่ผมก็ปลูกนะ
ครับ
ผมมีตั้ง โรงใหญ่
ครับ อันนี้ผมก็ทำเองครับทำทั้งก้อนทั้ง
ผมต้องไปซื้อก้อนเขา
แต่นี่ผมทำเองหมดเลย
นั่นแหละ เนี่ยถ้าเราทำก้อนเองที่สบายเนาะเราขายก้อนใช่ไหม
ครับ
ขายก้อนนี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ดอกด้วย
ผมต้องไปซื้อก้อนเขาไง ที่รังสิตไปซื้อเขามา
อันนี้ก้อนละ10 บาทครับ
โอ้รังสิตขายตั้ง12ขออนุญาตนิดเดียวนี่มาพี่ไปชิมกาแฟหน่อยพี่กินกาแฟได้ กาแฟสดค่ะอาราบิก้าค่ะ พี่กินกาแฟได้เยอะๆคือผมเนี่ยกินไป3 แก้วแล้วผมไม่ไหวแล้ว ช่วย
นี่ปลูกเอง
ใช่
ที่เลยใช่ไหม ขออย่างไร
ทำไมมัน ไม่เห็นสีกาแฟเลยสีมัน
สีจะแบบนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราจะติดกาแฟสีดำๆที่เราเป็น ในโรงแรมใช่ไหมคะ
นี่ครับ
ตะกร้าเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
50 บาทเหรอ
วันนี้กลุ่มเราก็ทำเรื่องโครงการใน ฟื้นฟูป่า200 กว่าไร่ที่ยื่นหนังสือให้กับท่าน แล้วอยากจะขอสนับสนุนในเรื่องของโครงการ ถ้าเราได้ป่าตัวนี้เราจะทำ
แต่ถ้าขายได้เรื่อยๆก็ดีนะ
เรียนรู้เป็นโรงเรียนป่าของ ตาม หลักการของท่านคน
เคยทำ
ที่ว่าครับทรัพยากร
ก็
เลยว่า
อยากจะเอาคณะมาดู ก็ เดี๋ยวเอาคณะมาดูแล้วเนี่ยนะเราทำป่า
โอ้โห
มาอยู่คงจากเส้นทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดได้มาได้ไหมจับรอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันยังอาวรณ์อะไร ไปละหัวใจให้ อยู่ไปละหัวใจให้ ที่พ่อเด็ก พ่อดอกเดินทุ่งลุยลาย
มาเลี้ยงมาสร้างสื่อสร้างเสียงงาน